สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีแก้ปัญหาต้นกวักโพธิ์ทองของเราค่ะ เราจะสังเกตเห็นใบเขาจะมีลักษณะที่ใบเหลืองลงค่ะ ใบเหลืองใบเล็ก และต้นค่อนข้างจะแคระแกนค่ะ โดยปกติแล้วต้นกวักโพธิ์ทองเขาจะออกเป็นพุ่มเป็นกอที่ใหญ่และสวยงามค่ะ เมื่อใบเขาเล็กลงและหลอดเขาเล็กลงเราก็จะพามาชมวิธีแก้ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการแก้ปัญหาให้ต้นกวักโพธิ์ทองมีกอที่ใหญ่และใบสวยงามกันค่ะ เริ่มแรกเลยเมื่อเขามีปัญหาเราก็จะทำการรื้อกระถางเขาดูค่ะ เพื่อดูรากเขาค่ะ ว่ารากเขาเป็นยังไงค่ะ ผลปรากฏว่ารากเขาสมบูรณ์มากเลยค่ะ รากเขาจะ ขาวและสมบูรณ์ค่ะ แต่รากเขาไม่สามารถเดินไปหาอาหารได้อีกแล้วค่ะ เพราะกระถางนั้นเล็กค่ะ อาจจะเพราะว่ากระถางเล็กเกินก็ทำให้เขาไม่โตได้ค่ะ เราก็ทำการจัดการแยกเขาออกเลยค่ะ หัวของเขาก็ยังไม่ใหญ่ค่ะ เพราะว่านี่คือต้นลูกของเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแยกออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อไปปลูกเขาไว้ในกระถางใหม่ค่ะ ถ้าเขาแออัดกันอยู่กระถางเดียวเยอะๆ ก็ทำให้ต้นเขาเล็กและใบเขาจะเล็กลงด้วยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใส่ในวันนี้เราก็จะมี กากมะพร้าวสับค่ะ ทรายก็จะช่วยให้ดินระบายน้ำได้ดี มีปุ๋ยคอกและดินหมักค่ะ เราผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะเหมือนเดิมค่ะ เป็นสูตรดินที่ค่อนข้างร่วนซุยเลยค่ะ เมื่อเราปลูกเขาไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ ต้นก็จะโตและมีกอที่ใหญ่และมีใบที่ใหญ่ด้วยค่ะ เราก็จะเอาต้นที่เราแยกมาแล้วค่ะ เราจะ นำไปปลูกในกระถางใหม่ค่ะ กระถางนี้เราปลูกไปเลยค่ะ2ต้น เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแตกกอขึ้นมาค่ะ เพราะกวักโพธิ์ทองเขาจะมีการแตกกอที่เร็วมากเลยค่ะ เราก็ใส่ดินไปให้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวใบเขาก็จะเริ่มที่จะใหญ่ขึ้นค่ะ เพราะเราแยกเขาออกมาอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วเราก็รดน้ำค่ะ แล้วเราจะไปไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ อีกไม่นานเราก็จะได้ต้นกวักโพธิ์ทองที่กอใหญ่และมีใบที่สวยงามเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อเขาได้รับอาหารเต็มที่ เดี๋ยวใบเขาก็จะเริ่มที่จะกัดสีสวยงามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ